สวัสดียามมื้อเช้าเด้อจ้าเด้อพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า สวัสดียามมื้อเช้าจ้า มื้อนี้สิพาชมบรรยากาศในสวนก่อนจะลงทำงานเนาะจ้าเนาะ อันนี้จะบรรบรรยากาศในสวนจ้าพี่น้อง แห้งแล้งมาโดนจ้าพี่น้องแห้งแล้งมาโดนต้นกล้วยก็เลย ถางลงแล้วจ้า ที่ป่าหกหกถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะนี่ หกป่าคาหั่นจ้า ถางแล้วจ้าถางแล้วถางป่าคาลงให้เพิ่นโป่งใหม่จ้าพี่น้อง บรรยากาศก็สิประมาณนี้แหละเด้อพี่น้องเด้อ จ้า สิไปซักข้างบักแตงจ้าพี่น้องเฮ็ดข้างบักแตงบ่ทันแล้วแต่เมื่อวานนี้ ก็สิประมาณนี้ล่ะจ้าบรรยากาศแต่เช้าจ้าแต่เช้าตะเว็นยังบ่ทันได้กำลังโผล่จ้าพี่น้อง ก็เลยสิสิมืดๆแหน่จักหน่อยเนาะจ้าเนาะ มี เอฟ ซี เพิ่นอยากเบิ่งอยู่จ้าอยากเบิ่งป่าผลไม้ว่าซั่นบ่ค่อยมีเวลามาถ่ายให้เพิ่นเบิ่งจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยได้โอกาสเป็นทางผ่านจ้าทางผ่านสิไปหาป่าแตงพี่น้อง ทางผ่านสิไปหาป่าแตง หลายๆคนคนเพิ่นก็กำลังอยากเฮ็ดเนาะจ้าเนาะกำลังศึกษากำลังเรียนรู้เบิ่งอยากเฮ็ดเกษตรแต่เพิ่นก็ทักเข้ามา ถาม ปัญหาปรึกษาหลายๆอย่างอยู่จ้าว่า สิเฮ็ดเกษตรเฮ็ดจั่งใดสิได้เงินคืนว่าซั้นสิเฮ็ดเกษตรสิได้เงินคืนบ่ว่าซั้นเพิ่นอยากรู้จักแหมพี่น้อง <laughs> เฮ็ดเกษตรมันได้เงินคืนยากอยู่เด้อจ้าเด้อเฮ็ดเกษตรบ่ร่ำบ่รวยจ้าแต่ว่ามีอยู่มีกินจ้าอยาก อยากกินหยังก็ปลูกไปพี่น้องอยากกินหยังก็ปลูกไป ปลูกให้มีหลากหลายหลายอย่างหลายแนวแต่ว่าคัน อยากเฮ็ดเกษตรแบบ ร่ำแบบรวยแบบ สิได้เงินกลับอีหลีก็ต้องศึกษาดีๆก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ศึกษาเกษตรเชิงเดี่ยวเพิ่นจ้า อยู่นี่จะเฮ็ดเกษตรแบบผสมผสานแบบ มีอยู่มีกินจ้าแบบมีอยู่มีกินแบบพอเพียงจ้าพี่น้อง ก็เลยบ่ได้เงินก้อนเงินกำจ้าบ่ได้ เงินคืนดอกจ้าพี่น้องถือว่าฝาก ฝากเงินไว้ในดินจ้าพี่น้องอยู่นี่ ฝากเงินไว้ในดินไว้อยู่ไว้กินโดนๆจ้าพี่น้องสร้างแหล่งอาหารไว้ถ้าอยู่ถ้ากิน เฮาเฮ็ดเกษตรบ่ได้ไปตั้งความหวังไว้ว่าสิเอาเงินกลับคืนเนาะพี่น้องเนาะ หมดไปหลายหมื่นหลายแสนจ้า แต่ว่าก็บ่ได้ไป คิดอิหยังมากมายคิดว่าเฮาสร้างแหล่งอาหารไว้อยู่ไว้กินคิดว่าเงินแสนหนึ่งสองแสนเฮาใช้ ปีหนึ่งบ่พอคาวโลดพี่น้อง เงินแสนสองแสนเฮาใช้คราวเดียวเด้อจ้าเด้อซื้ออยู่ซื้อกินซื้อทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้คือแบบว่าฝากไว้ถ้าอยู่ถ้ากินโดนๆจ้าพี่น้อง ฝากไว้อยู่ไว้กินโดนๆ ตะเว็นกำลังสิขึ้นจ้า สิไปสักข้างแตงจ้าพี่น้อง สิไปสักข้างแตง ดีแล้วจ้าช่วงนี้บ่ได้หดผักเนาะพี่น้องเนาะก็ดีว่าบ่ได้หดผักจ้าช่วงนี้พี่น้อง บ่ได้หดผัก เฮ็ดเกษตรจะไปตั้งความหวังว่าสิเอาเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านกลับคืนได้จ้าเด้อบ่ต้องไปเสียดายดอกจ้าเงินลงทุนไป มันถือว่าเป็น ถือว่าเป็นไอ้เงินฝากเฮาจ้าพี่น้องเป็นเงินฝาก ไว้อยู่ไว้กินผักหอมก็งามแล้วพี่น้องงามคักอัวคักจ้ายืดออกสิได้เอาออกจากฮ่มอยู่จ้าเพราะว่า เดี๋ยวเพิ่นสิยืดพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นสิยืดจ้า กำลังใบกว้างพี่น้องกำลังใบกว้างเลยนั่นพี่น้องนี่แหละจ้าถ้าเขาอยู่ฮ่มโดนเขาสิเริ่มใบกว้างแล้วพี่น้องนี่สิได้เอาออก เอาออกไปใส่แดดจ้าให้เขาใบแข็งแรงขึ้นจ้า บ่ได้หดผักก็สำบายไปจ้าพี่น้องบ่ได้หดผักก็สำบายไปจ้า สิมาซักข้างบักแตงนี่จ้าบักแตงก็ล้มพุ่มแล้วพี่น้องเนาะ ซักข้างบักแตงจ้า